ลัศมีบอกปรีถามว่าพ่อของเธอจากไปแล้วและชาลูกับบานี่คือความรับผิดชอบของเธอเธอจะไม่ยอมเสียศักดิ์ศรีของตัวเองปรีถามบอกว่าเธอไม่ได้พูดผิดแต่ใครจะช่วยพวกเขาตามหาชาลูลัศมีนึกถึงริชชีคิดว่าเขาอาจจะช่วยเธอได้ที่บ้านครอบครัวโอเบรอยริชชีคิดว่าเขาเข้าใจแล้วว่าทำไมลัศมีถึงบล็อกเบอร์โทรเขาเธอไม่ต้องการเขาเพราะเธอไม่ต้องการสร้างปัญหาในชีวิตดังนั้นเขาควรจะรักคนที่เขารักเขามากกว่าเขามาหามาริชกาที่ห้องคีรันบอกริชชีว่ามาริชกาไม่ยอมกินยาและเดินจากไปริชชีเห็นเธอร้องไห้จึงถามว่าเกิดอะไรขึ้นเธอขอโทษเขาที่เธอทำตัวงี่เง่าแต่เธอรับไม่ได้ถ้าเขาจะทิ้งเธอไปเขาให้เธอกินยาและอย่าเก็บเอาคำพูดเขาไปคิดมากเธอขอให้เขาสัญญาว่าเขาจะไม่ทิ้งเธอไปมีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นริชชีรับสายและตกใจเขาบอกมาริชกาว่าเขาต้องไปแล้วเพราะมีเรื่องด่วนเธอถามว่าเกี่ยวกับลัศมีใช่หรือไม่เขาบอกว่าเกี่ยวกับธุรกิจและรีบเดินจากไปนีลามคุยกับคาริชมาอยู่ในห้องคาริชมาบอกให้อีกฝ่ายรีบให้ริชีแต่งงานกับมาริชกาเพื่อทำให้มาริชการู้สึกดีขึ้นนีลามบอกเธอยังคงเป็นกังวลเกี่ยวกับเคราะห์หนักของริชีคาริชมาบอกถึงอย่างไรลัศมีก็ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วนีลามบอกเธอจะให้ทั้งสองแต่งงานกันอย่างแน่นอนแต่เธอยังไม่รู้เวลาที่แน่ชัดถ้านักบวชสามารถแก้ไขปัญหาได้ก็คงจะดีวิเรนดาเข้ามาในห้องบอกว่าเขาได้ยินที่พวกเธอคุยกันเขาจะไม่ขอเป็นส่วนหนึ่งของการแต่งงานของมาริชกาและริชีเพราะคนเราไม่จำเป็นต้องแต่งงานเพื่อสร้างความเชื่อใจกันนีลามบอกเธอยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรแต่เธอจะทำสิ่งที่ดีเพื่อริชีวิเรนดาบอกบ้านหลังนี้ไม่มีความสงบสุขตั้งแต่ลัศมีจากไปและมาริชกาเป็นคนที่ลากลัศมีเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องต่างๆอยู่เสมอแม้ว่าลัศมีจะไม่ได้อยู่ที่นี่ก็ตามนีลามบอกให้คาริชมาไปตามนักบวชมาที่บ้านในวันพรุ่งนี้ลัศมีกับคนอื่นยังคงอยู่ข้างถนนเธอโทรหาริชีแต่ก็ติดต่อเขาไม่ได้เธอบอกราโนว่าเธอรู้สึกว่ามีบางอย่างที่เลวร้ายเกิดขึ้นกับชาลูปรีธามบอกให้ลัศมีโทรหาวิเรนดาบอกให้กุดดูไปเรียกรถสามล้อมาลัศมีโทรหาวิเรนดาคาริชมาเห็นจึงรีบกดวางสายไป เนฮาบอกลัศมีว่าริชชีบล็อกเบอร์โทรของลัศมี ลัศมีลองส่งข้อความหาเขาพบว่าเบอร์โทรของเธอถูกบล็อกกุดดูกลับมาบอกปรีไทม์ว่าเขาหารถ3ล้อได้2คันทุกคนพากันไปขึ้นรถลัศมีนั่งอยู่ในรถเธอก็ร้องไห้คิดว่าเธอโง่เองที่เชื่อใจเขาที่บ้านครอบครัวโอเบอรอยอายุธมาหาริชีในห้องถามว่ามาริชกาจะอยู่บ้านพวกเราไปถึงเมื่อไหร่กันริชีบอกมันไม่ได้เป็นปัญหาอะไรอายุธบอกมาริชกาอยู่ที่นี่เพื่อเรียกร้องความสนใจจากเขาเท่านั้นริชีบอกมาริชกาต้องการเขาแต่ลัศมีไม่ได้สนใจเขาเธอบล็อกเบอร์โทรของเขาด้วยอายุธบอกว่ามาริชกาโกหกริชี ริชีบอกเขาได้ยินมากับหูตัวเองว่าลัศมีไม่อยากจะคุยกับเขาและไม่ได้รักเขาเขาไม่ต้องการคิดเกี่ยวกับลัศมีอีกต่อไปความสุขของครอบครัวสำคัญสำหรับเขาและเขารักนีลามมากที่สุดเขาตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ให้ลัศมีเข้ามายุ่งเกี่ยวในความสัมพันธ์ของเขากับมาริชกา มาริชกาเดินผ่านมาได้ยินก็ดีใจริชีเดินออกไปจากห้องแต่ไม่เห็นเธออายุธเดินออกมาเห็นมาริชกายืนอยู่ข้างประตู ต่อมาลัศมีและคนอื่นๆกลับมาถึงบ้านกุดดูก็ส่งข้อความรายงานบาวินเดอร์ชาลูสงสัยว่าใครที่คอยส่งข้อความรายงานเขาอยู่ตลอดบาวินเดอร์โทรเข้าโทรศัพท์ของชาลูลัศมีรีบรับสายบาวินเดอร์ดัดเสียงบอกว่าเขารู้ว่าเธอกำลังตามหาชาลูอยู่ถ้าต้องการจะให้ชาลูกลับไปอย่างปลอดภัยพรุ่งนี้เธอจะต้องนำเงิน5ล้านรูปีมาให้เขาลัศมีตกใจมากราโนกับเนฮาแกล้งปลอบลัศมีและยิ้มเยาะ ลัศมีคิดว่าเธอจะไปหาเงิน5ล้านรูปีมาจากที่ไหนกันปรีทามบอกให้ไม่ต้องสนใจคนที่โทรมาเพราะมันอาจจะเป็นแค่การแกล้งขู่ให้กลัวถ้าคนคนนั้นรู้จักชาลูดีก็น่าจะรู้ว่าพวกเขาเป็นคนจนราโนกับเนฮาพยายามโต้แย้งแต่เขาบอกเขาสงสัยว่าถ้าคนคนนั้นต้องการเงินจริงๆทำไมถึงไม่ไปพาตัวลูกสาวเศรษฐีไปเขาก็ปลอบรัศมีว่าชาลูไม่ได้อยู่กับคนคนนั้นราโนแอบโทรบอกบาวินเดอร์ว่าปรีทามคิดว่าเขาเป็นพวกหลอกลวงคิดว่าชาลูไม่ได้อยู่กับเขาบาวินเดอร์ถามว่าต้องการให้เขาทำอย่างไร ราโนให้เขาแสดงหลักฐานให้ปรีไทม์ดูว่าชาลูอยู่กับเขาจริงๆต่อมาลัศมีบอกทุกคนว่าพวกเขาควรไปที่สถานีตำรวจอีกครั้งแต่ทุกคนไม่เห็นด้วยปรีไทม์ขอบคุณกุดดูบอกให้เขากลับบ้านกุดดูก็ตอบตกลงและเดินจากไปบาวินเดอร์โทรหาลัศมี ลัศมีรับสายและเปิดลำโพงเขาถามว่าเธอหาเงินมาได้หรือยังปรีไทม์ก็ต่อว่าอีกฝ่ายบาวินเดอร์ที่ดัดเสียงแสดงหลักฐานให้พวกเขาฟังเขาดึงสกอตเทปออกชาลูก็ร้องด้วยความเจ็บปวดลัศมีทุกคนได้ยินเสียงชาลูก็ตกใจบาวินเดอร์ถ่ายรูปส่งไปให้ลัศมีดูบอกว่าเขาจะส่งของขวัญไปให้กุดดูก็เอากล่องใบหนึ่งมาวางไว้หน้าบ้านและกดกริ่งก่อนที่จะรีบวิ่งหนีไปความจริงเปิดเผยว่าบาวินเดอร์เอาผ้าคลุมไหล่ของชาลูใส่กล่องส่งมาให้เขาบอกให้เธอเปิดดูทุกคนตกใจที่เห็นผ้าคลุมไหล่ของชาลูเปื้อนน้ำสีแดงๆลัศมีขอร้องอีกฝ่ายไม่ให้ทำร้ายชาลูและเธอไม่รู้ว่าจะไปหาเงินจากที่ไหนปรีทาบอกบาวินเดอร์ว่าพวกเขาเป็นแค่คนจนบาวินเดอร์บอกเขารู้ดังนั้นเขาจึงไม่ได้พาตัวลูกสาวคนโตของปรีไทม์ไปลัศมีพยายามขอร้องบาวินเดอร์บอกเขารู้ว่าลัศมีเป็นลูกสะใภ้ครอบครัวโอเบอรอยที่ร่ำรวยบอกให้เธอเอาเงินมาให้เขาที่สนามหน้าวัดพระศิวะตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่มครึ่ง ให้เธอไปที่บ้านครอบครัวโอเบอรอยภายใน15นาทีและเอาเงินมาให้เขาก่อน สามทุ่มครึ่ง ไม่อย่างนั้นทุกคนคงจะรู้และตำรวจจะต้องไม่รู้เรื่องนี้ลัศมีบอกเธอไม่ได้เป็นลูกสะใภ้ครอบครัวนั้นบาวินเดอร์บอกให้เธอรีบไปเอาเงินมาให้เขาและกดวางสายราโนแกล้งตกใจบอกให้ลัศมีไปขอเงินจากนีลามเพราะพวกเขาไม่มีทางเลือกอื่น ที่บ้านครอบครัวโอเบอรอยคีรันมาที่ห้องมาริชกาพบว่าเธอดูมีความสุขเธอบอกว่าเป็นเพราะริชีและเธอไม่รู้ว่านีลามพูดอะไรกับเขาถึงทำให้เขาเปลี่ยนไปมากเธอได้ริชีคนเก่ากลับคืนมาแล้วคาริชมามาหาพวกเธอบอกว่าเธอมีข่าวดีมาบอกเธอได้พูดคุยกับนีลามเกี่ยวกับการแต่งงานของริชีและมาริชกานีลามบอกให้เธอเรียกนักบวชมาที่บ้านมาริชกาก็ทำหน้าเศร้าบอกว่าพวกเธอรู้ดีว่านักบวชจะพูดอะไรมาริชกาบอกให้ว่าอย่าคิดลบทุกอย่างจะต้องเรียบร้อยจากนั้นเธอก็ขอตัวจากไป ที่บ้านลัศมีราโนแกล้งร้องไห้บอกทุกคนว่าเธอเป็นห่วงชาลูเหมือนกันให้ลัศมีไปขอเงินจากนีลามเนฮาบอกพวกเขามีเวลาเหลือน้อยมากบานี่ก็เห็นด้วยราโนให้ลัศมีโทรหาริชีเขาจะต้องให้เงินแก่เธออย่างแน่นอนเนฮาบอกพวกเขาจะช่วยกันพูดให้ริชีช่วยชาลูลัศมีบอกริชีบล็อกเบอร์โทรของเธอเพราะเขาไม่ต้องการจะคุยกับเธอบานี่ให้ลัศมีโทรหาวิเรนดาลัศมีบอกวิเรนดาจะต้องช่วยเธอและรีบวิ่งออกไปจากบ้านราโนรีบวิ่งตามไปลัศมีมาขึ้นรถสามล้อจากไปราโนกลับมาบอกทุกคนว่าลัศมีออกไปแล้วส่วนเธอจะไปที่วัดเพื่อสงบสติจิตใจและเดินจากไปลัศมีนั่งอยู่ในรถนึกถึงคำพูดบาวินเดอร์ที่บอกว่าถ้าเธอเอาเงินมาให้เขาไม่ทันต่อเวลาก็จะมีผลต่อชาลู